ค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะ สวัสดีสายบุญทุกท่านสายเอฟซีสวัสดีทุกท่านนะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีโอปอนะจ๊ะ
ครับผม
กาถือว่าเป็นสูตรแม่นเนาะ
ก็เข้าอยู่
จักงวดแล้วเงเขาจักงวด
ถ้าถ้าเข้ากับผมก็สามงวด แต่ถ้าเกิดดูสถิติเก่าก็คือว่ายังไม่หลุดนะครับผมหนึ่งปีก็ยังไม่หลุดเนาะมันจะหลุดก็ตอนที่มันกลับหัวเนี่ยแหละครับผม ถ้าเบิ้ลอย่างเงี้ยก็ถือว่าหลุดนะครับ
เมื่อหันกระเบิ่นเนี่ย
มันมัน
เบิ่นหลักร้อย
เบิ้ลหลักร้อยแต่ว่าไอ้หน่วยสิบมันไม่ได้เบิ้ลไงสองหนึ่งก็ถือว่าเข้าตรงๆอยู่
อืม ใช่
นี่นะครับ
อันนี้คือชุดตัด
ชุดตัด
งบน้อย
ตัดเหลือเก้าหางแล้วตัดเหลือห้าหางเนี่ยนะครับ
อืม
สำหรับที่ชุดตัดนะครับ ก็มีหลายสูตรเนาะหลายสูตรนะครับ มาช่วยกันตัดนะครับ ชุดนี้นะครับ หลายเซียน นี่นะครับ
ค่ะ
ก็มี เอฟ ซี โทรมาบอกว่ามีสายแอบมีเลขดับเรียกอะไรมาบอกอยู่นะครับผม
ดับ
ก็
เลขดับเลขบ่มาจั่งซี้บ่
ใช่ครับก็ดับอยู่อย่างเงี้ยก็มีคุณแม่บอกว่าหลักหน่วยกับหลักสิบก็คือยังไม่เคยหลุดเลยก็ลองมาตัดสูตรนี้ดูนะครับ เอฟ ซี ครับ เผื่อเผื่อมันตรงกันเนาะดวงมันสมพงกันนะครับ
จ้ะ
อันนี้ก็เป็นชุดเต็มนะครับผม นี่นะครับชุดเต็ม เนี่ย เอฟ ซี แคปไว้นะครับผมแคปแคปไว้ดูนะครับเป็นชุดเต็มบางท่านก็บอกว่าเลขมันเยอะนะครับถามว่าผมเยอะไหมมันก็เยอะจริงครับเยอะจริงแต่ว่า มันก็ เก็บไว้ตลอดชีพเนาะมันก็ดูได้ดูได้ตลอดนะฮะเผื่อชอบนะครับว่า มันตรงกับตัวเลขที่เราชอบไหมอันนี้ก็เป็นเลขตารางเลขหลักนี่แหละครับผม
คือ จ้ะโอปอสิใช้สูตรนี้ตัดเป็นตัดประจำเนาะ
ใช่ครับก็เอาในนี้แหละครับมาตัดหาอาจารย์ที่ แม่นๆมาตัด มาตัดสูตร
ค่ะ
สี่สิบกว่าหางนี่แหละครับผม
คือสูตรเต็มมันสี่สิบกว่าหาง
สี่ทั้งหมดสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปด
ออกทุกงวดเลยเนาะ
ก็ออกอยู่นะ
อยู่ในหั้นเนาะ
ออกอยู่ครับ
แต่ว่าโอปอก็ตัดถูกอยู่เดะ ตัดถูกมาหลายงวดอยู่
ครับตัดถูกมาหลายงวดอยู่ครับ
ค่ะ คือเราหาเลขวิ่งมาตัดบ่ค่ะหรือว่าจั่งใด
ใช่แต่แต่เขาว่ารอบนี้สัญจรเหรอครับผม
ในสูตร นั่นแหล้ว มันสิออกตัวเก่าบ่ซั้นเดะ
ไม่แน่ใจนะแต่แต่สูตรเก่ามันก็มีสามแปดอยู่นะสูตรวันนี้มีสามแปดอยู่นะ
อืม
ในสูตรนะครับผม
มันสิมาตัวเก่าบ่ฮึ
ใช่วันนี้จะเป็นชุดเต็มนะครับชุดเต็มชุดเต็มที่ตัดออกจากสี่สิบสี่หางนะครับ จะเหลืออยู่แค่ ยี่สิบกว่าหางเนี่ยแหละครับผม ชุดเต็มนะครับ ชุดเต็มเป็นชุดตัดออกจากชุดนี้นะครับผม
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดใครชอบชุดเต็มก็สามารถแคปหน้าจอไว้ไป
ค่ะ
เสี่ยงโชคได้นะครับ
ค่ะ
อ่าเผื่อเผื่อมีสูตรตัดนะครับเอามาตัด
ค่ะ
ชุดนี้นะครับ
คือสูตรนี้ก็ บ่ทันได้ตัดเนาะ
ยังครับยัง
คือโอปอจะตัดให้มื้อนี้ละ
ตัดให้วันนี้แหละครับ
แต่ว่าสิเป็นสูตรเต็มคือเก่า
ชุดเต็มคือเก่าคือน้อยลงน้อยลง
เลข เลขออกแล้วจั่งเฮ็ดได้บ่จ้า
ใช่ครับ
โอ้ถ้ารู้ถ้ารู้ตัวออกแล้วเราค่อยมาคัด
น้อยลง ครับ เพราะว่าจากสี่สิบกว่าหางจะเหลืออยู่ยี่สิบกว่าหาง
อืมสิเหลือน้อยลง
อ่าเกินครึ่งละ ตัดไปเหลือเกินครึ่งละทีนี้ผมก็จะรอสูตรของปู่สูตรของอาจารย์อีกสามเจ้าครับมาตัดให้มันเหลือแค่ห้าหาง
ค่ะ
นี่แหละครับผม
อืม ค่ะ
ก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับผมแต่วันนี้เออ
ใช้เวลามันหลายเนาะเอามาคัด คัดจักรอบค่ะ
ใช่
ซั่วสิเหลือห้าหาง
สี่รอบครับผม
สี่รอบ
สี่รอบ
คัดออกสี่รอบเนาะค่ะเอฟ
ใช่
ซี จั่งสิเหลือห้าหาง
ครับงวดที่แล้วเสียดายเนาะถ้าเกิดเอาสองใส่ข้างหน้านี่สามตัวเลยเนาะเบิกทรัพย์เนาะ
แม่นค่ะ
เออแต่ก็รอหลักร้อยของปู่ท่านด้วยนะครับก็ต้องให้เครดิตท่านด้วยนะครับว่าเลขเลขวิ่งท่านก็เข้าประจำอยู่หลักร้อยเข้ามาหลายงวดละ
ค่ะ เลขวิ่งเพิ่นก็เข้าทุกงวดเนาะ งวดที่แล้วก็เข้าสองหนึ่งตรงๆเนาะของโอปอ
ใช่ ครับผมอันนั้นเป็นสูตรตัดนะครับสูตรตัดในสูตรหลักนี่แหละครับ
แต่ถ้าสิให้ชัวร์คือ อั่น สูตรเต็มของมันเนาะ
ถ้าจะให้ชัวร์สูตรเต็มดีกว่าครับสูตรเต็มไปตัดเอาอันนี้มันเป็นสูตรของผมได้มาจากอาจารย์ทุกอาจารย์มาช่วยกันตัดเนาะมันก็เลยงวดที่แล้วก็เข้ามาสามงวดแล้วนะครับผมก็ถือว่าเข้าอยู่
ค่ะเนาะ สามงวดจ้ะ
ครับแต่งวดก่อนนั้นก็สองสามสามสองมันเข้าสองสามแต่ก็วงกลมให้อยู่นะฮะ
ค่ะคือ โอปอค่ะมีโชคมีลาภงวดนี้ก็สิสร้างพญานาคเนาะให้มันแล้วเนาะ
ครับตั้งใจว่าจะช่วยเบิกทรัพย์สร้าง
จ้ะ
องค์ปู่องค์ย่านี่แหละครับผม
สิพยายามคัดสามตัวให้มันถือกันเนาะ
ครับ
บางหันมันเบิ่นอีกแล้ว โอปอปล่อยได้เบิ่นสามตัวสุเทียเลยเบิ่นเบิ่นหลักร้อยกับหลักสิบตลอดเลย
อ่า เบิ้ลตลอดเลย ใช่ครับ
ก็สันคันออกหนึ่งสองหนึ่งนี่ก็สิได้อีกเลยเนาะ
โอ้ถ้าหนึ่งสองหนึ่งนี้ได้นะมันออกสองสองหนึ่งเนาะพลาดตลอดเลยหลักร้อยนี่ต่อไปจะจับทั้งสองตัวเลยเพราะว่าเลขวิ่งท่านมีสองตัวหลักร้อย
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็ถือว่าแม่นอยู่นะถือว่าแม่นอยู่นะครับ
คือ งวดนี้โอปอสิสร้างพญานาคซอยแม่นบ่จ้า
ใช่ครับ
ก็ยังยังองค์ปู่องค์ย่าเนาะ
ใช่ครับผม
ค่ะ รวบรวมอยู่ตอนนี้เพราะว่าก็หลายบาทอยู่
ครับ
แตกสามตัวจักเที่ยสิได้ไวเนาะ
ใช่
แต่โอปอพยายามคัดสามตัวใหม่ก่อน
ครับ
สิเบิ่นซุงวดอยู่บ่เนาะ สิบ่เป๊ะจักงวดบ่
แต่สัญจรนี่ผมไม่ค่อยนี่เลยเนี่ย
งวดบ่หันว่าวิ่งอิหยังก่อนหลักร้อยหนึ่งกับสอง
หนึ่งกับสองครับหลักร้อยแต่ผมไปเลือกหนึ่ง
เอ้ยคือบ่เอาสองใส่
ก็ไม่รู้เนาะใครจะไปรู้ว่ามันจะออกตัวไหนเนาะ
อืม คันเอาสองใส่นี่มันสิมีสิตรงตรงเลยเนาะ
อืม สามตัว
สองสองหนึ่ง เป๊ะสามตัว
ใช่ จะตรงเป๊ะเลยครับ
อืมคือสูตรนี้
สองสองหนึ่ง
สามารถออกสามตัวได้
ได้ครับขอให้หลักร้อยมา
หายหลักร้อยแม่นก็พอเนาะ
ใช่
เราเราไปจับหนึ่งเนาะหั่นเนาะ
ใช่ครับ
คันจับสองนี่ตรงตรงเลย
ก็จะลองดู
รอบนี้ลองตัดดู
นะครับ
โอบบัดนี้สามตัวมันมีสูตรตัดอีกบ่
ใช่ สามตัวมีครับ
มีสูตรตัดอีก
มี
โอ้ ใครที่มีหลักร้อยไม่ไม่เคยหลุดนะ
ต้องรอต้องรอ ครับผม ครับ
โทรมาบอกโอปอเด้อเนาะ
ใช่ทำไมถึงรอเพราะว่าผมไม่มีเพราะว่าผมต้องขอจากปู่ท่านมาด้วยนะครับสำหรับหลักร้อย
ถ้าบ่มีหลักร้อยเนาะอืม
ไม่มีครับ ใช่ต้องให้
ผู้ใดหลักร้อยมันแม่นนี่
ต้องใครมี
อยากได้ตัวเดียวนะ
ใช่
เนาะ
ใครมีหลักหน่วยหลักสิบแม่นๆเนี่ยโอ้ได้เปรียบเลยครับผมที่ที่ไม่เคยหลุดนะ
ค่ะ
มาลองตัดสูตรนี้ดูนะครับอืม มันก็จะเป๊ะนะครับแต่บางทีมันก็จะหลุดเนาะบางทีถ้าเกิดมาเบิ้ลนี่ก็คือหลุดเลยนะครับผม
แม่นค่ะ
อืม
เอาเอามายกเบิ่งแหน่ค่ะบาดนี้ อันตัดมาไปมื้อนี้คัดมาไป
ก็คือว่า เป็นสูตรคัดออกจากสี่สิบสี่หางเหลืออยู่ยี่สิบกว่าหางนะครับแต่ยังไม่ได้ตัดจนเหลือห้าหางเนาะแต่ผมต้องใช้เวลาในการตัดก่อนนะครับวันนี้เอาไปคร่าวๆก่อนนะครับให้สิครับคือว่าจะตัดในชุดนี้แหละนะครับนี่นะฮะบางท่านอาจจะว่าเยอะเยอะอันนี้อันนี้คือชุดเต็มนะครับผมชุดเต็มเนาะ เหลือเหลือใกล้ๆวันนะครับเดี๋ยวผมจะมาตัดให้นะครับ
บาดนี้
ไม่หลายหางเหลือห้าหางหกหางประมาณนี้นะครับ
เสียบไกลจักหน่อย เดี๋ยวเบิ่งทีละอัน เดี๋ยวขยับเข้าใกล้ๆให้
อ่าใกล้ๆครับผม อันนี้ตัดจากสี่สิบเจ็ดหางเหลือยี่สิบกว่าหางครับตัดได้เกินครึ่งแล้วครับผม
ซูมขึ้นมา
ส่วนมากจะมาบนนะครับผมมาบนแต่ก็มีบ้างที่ไปล่างนะครับ
เห็นบ่ค่ะพี่น้อง
อย่าเพิ่งว่าหลายตัวเด้อ
เดี๋ยวซูมให้ดู อันนี้ยังไม่ตัดนะมันสูตรเต็มอยู่
ยังครับยัง
คือจะคัดสี่รอบเนาะค่ะ
เขียน ครับ
อันนี้คืองวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เดี๋ยวคัด จะคัดอีกที เอียงมาทางนี้นิดนึง อ่า
เดี๋ยวคัดอีกทีครับ
เดี๋ยวคัดอีกทีว่าสั่น อ่า นี่ยังเป็นสูตรเต็มอยู่นะคะ ยี่สิบกว่าหาง
ยี่สิบกว่าหาง
ที่ทำการคัดกรองอีก อีกสี่สามเที่ยเนาะ
สามครั้งครับผม
แล้วก็สิมีสูตรสามตัวให้
ใช่แต่เลขในนี้นะไม่ไม่ได้เอาตัวอื่นมานะครับผม
คัดออกมาเหลือหาคู่แม่นบ่
อยู่ในนี้แหละครับ ใช่ครับ
สำหรับ โค้งสุดท้ายเนาะ
ครับ
จะเหลือห้าหาง งวดที่แล้วก็จับถือเนาะ สองหนึ่งเป๊ะๆ
ครับผม
งวดนี้สิเป็นจังไรมารอลุ้นกัน
มาลุ้นกันมาลุ้นกัน
แคปไว้จดไว้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ เป็นแนวทางนะคะ
กดติดตามไว้เนาะ ครับพิมพ์รอไว้นะครับ เอฟ ซี ครับ
สิเห็นบ่เนาะพี่น้องบ่เห็นกะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งสูตรห้าตัว
ครับ เดี๋ยวบางท่านก็บอกว่าเยอะเกินเดี๋ยวเดี๋ยวจะตัดให้นะครับผมเดี๋ยวรอก่อนเนาะ
อืม
ต้องรอหลายๆสูตร
ค่ะตัดออกมาได้ครึ่งต่อครึ่งเนาะ
ใช่
จากสี่สิบเอ็ดหาง
ครับ
ก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ เป็นแนวทาง
ใช่ ก็อยากให้ชัวร์ๆนะครับผม
เอายกยกอีกรอบนะคะบัดนี้ถ่ายรูปไว้กัน
อืม รอบต่อไปจะตัดเหลืออยู่ประมาณไม่กี่หางแล้วครับ เอฟ ซี พิมพ์รอไว้นะครับผม เพราะว่ามันก็เพิ่งออกเนาะ
ค่ะ
มันก็เพิ่งออกเมื่อวานนะครับ เดี๋ยวจะตัดให้นะครับ
เห็นบ่ เอฟ ซี ซูมใกล้ๆผู้เฒ่ามันบ่ค่อยเห็น
ครับ
มีแปดเก้าหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งแปดแปดหกสองเก้าสองห้าหนึ่งสี่สองศูนย์แปดสี่แปดห้าสองสามแปดเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งศูนย์หนึ่งสามเก้าหนึ่งสองสี่สองหกสองแปดหนึ่งห้าแปดสามสามเจ็ดสามหกสามห้าสามสี่สามเก้าสามศูนย์แล้วก็แปดศูนย์ค่ะเอาเดี๋ยวจังใดกับพิมพ์ว่ารอไว้
ครับ ครับผม
สูตรตัดนะคะ